นี่วันนี้ธัญญ่าไม่มานะไม่เป็นไร แต่ว่าธัญญ่าเนี่ยส่งคลิปมาตอนนี้นะชีวิตเขาดีดีเนาะเขาเล่นสโนว์บอร์ดอยู่ที่ไหนรู้ไหมโคโลราโด
โคโลราโดอ่ะแปลหน่อยโคโลราโดอยู่ตรงไหนของโลกใบนี้เพื่อนหนูพอดีโง่นิดนึง
แจ็คแปล
โคโลราโด
โคโลราโดไม่ใช่
อยู่ที่ไหน
ไม่รู้จักอ่ะรู้จักแต่โรนัลโด
แต่รู้ใช่ไหมว่าอยู่ที่อเมริกา
อเมริกา
รู้ครับ
อเมริกาไหมอเมริกาอยู่บนโลกใบนี้นะ
รู้แต่ไม่รู้รัฐไหนโคโลราโดเดี๋ยวบอสเป็นไร
อะไรนะ
เดี๋ยวบอสทำไรบอสทำไรเดี๋ยวก่อน
ถอดคอนแทคเลนส์ตรงนี้
ข้อแต่มันไม่ติดตาแล้ว
นี่รายการไหน
คุยต่อคุยต่อสิ
โคโลราโดก็คืออยู่อเมริกาใช่ไหม
ใช่ก็คือรัฐโคโลราโดนั่นแหละ
สิไม่ได้อยู่รัสเซียอยู่อเมริกาแล้วก็นี่
เอ้าสวัสดีค่ะอาจารย์
อะไร
สวัสดีค่ะ
อาจารย์ศักดิ์
อาจารย์ศักดิ์ไม่ใส่แว่น
ไม่ใช่ผิดคนผิดคนสวัสดีคุณกุ้งคุณนิตา
สวัสดีค่ะกุ้งคุณนิต้า
คุณนิตา อะไร
จัดไป
พี่กุ้งลงไอจีบ่อยๆนะครับผมชอบพี่ชอบไปญี่ปุ่นมากเลย
อ่ะ
ต่อเขาเรื่อง นี่คลิปธัญญาอยู่ไหนขอดูหน่อยไป
การเล่นสโนว์บอร์ดนางไม่ธรรมดานะนางตีม้วนเกลียวเล่นสโนว์บอร์ด
จริงเหรอจริงเหรอ
ไม่จริง
เอา
แต่นางเก่งมากอ่ะ
ใครเป็นคนเลือกพิธีกรเนี่ยฮะ
ดูดิมีเขาเรียกอะไรนะถอยหลังเบาๆเดิน
ถอยหลังอะไรล่ะ สไลด์ลง
เอาเหรอ
ไหนดูสิ
ทำไมคุณมารายการนี้เขาไม่พกสมองมาด้วยเลย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
รู้ได้ไงว่าเราไม่
ทำไมไม่เปิดหน้าทีนี้ต้องเปิดหน้า
ไม่ได้มันหนาวลมมาตีหน้า
มาเข้าตาไง
สวัสดีนะทุกๆคนก็ อันนี้อยู่บนกอนโดล่าเพิ่งเรียนสโนว์บอร์ดเสร็จเรียนไป2 วัน เหนื่อยสุดแสนสาหัสแต่ว่ามันมาก เวลาที่แบบ เราได้ขึ้นบนเขาก็เล่นลงมาแล้วอุ้ยมันแบบตื่นเต้นนะแต่สนุกอะเอาไว้ถ้ามีโอกาสนะแจ็ควอดอกุ๊บกิ๊บเราไปหาที่มี snow แล้วเล่นกันนะรับรองว่าติดใจแจ็คจะได้ผอมๆเพราะมันใช้แบบพละกำลังเยอะมากแล้วก็หิมะแบบ มันหนาวขึ้นบนเขามันหนาวมันทำให้ระบบเผาผลาญเราดีมาก นี่มีคนเล่นอยู่ด้านหลังเห็นป่ะเห็นป่ะนี่เล่นสกีเลิศมากนะคิดถึงทุกคนเลยแล้วเดี๋ยวกลับไปเจอกันนะ
โอ้ย
พี่ย่าคะขี้อวดมากเลย
ชีวิตเขาดีอ่ะ
แล้วเขาจะรู้ไหมว่าประเทศไทยร้อนมากตอนเนี้ย
ร้อนมาก โอ้ที่นั่นหิมะตกตกใจเลยปรับตัวไม่ทัน
ถามนิดนึงธัญญานี่จะกลับมาใช่ไหม กลับมาเนาะเหมือนจะกลายเป็นโปรเป็นครูสอนสกีแล้วก็ไม่กลับมาแล้ว
ต้องกลับมาสิ
ก็ถ้าพี่อาไม่มาก็เอาพี่เอกกี้ใส่วิกเหมือนอยู่ จริงๆได้อยู่เหมือนพี่อาอยู่นะ
จะเหมือนนิโคเทริโอ
เฮ้ย กล้าพูดนะ คลิปรวดเร็วทันใจ
ไม่รู้จะดูที่ไหน
กดที่นี่เลย
Woody Talk Channel กด subscribe ด่วน
ตรงนี้
เอากดสิเอายังไม่กดเขายังไม่กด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 
จันเย็นจันเย็น
เหมือนกดเขาแล้วนะไม่น่ากด